ทุกวันนี้เรามีกำลังการผลิตอยู่วันละประมาณ 120,000 ถึง 140,000 ตัว แต่เราผลิตได้อยู่ได้ประมาณ 90,000 ตัว เพราะฉะนั้นช่องว่างตรงนี้เนี่ยทำให้เรามีความรู้สึกว่าการผลิตลูกไก่เนี่ยถ้าเรายังไม่ลงมือทำเองเนี่ยเราอาจจะมีปัญหาถ้าเราจะขยายตัวต่อไปนะ ซึ่งเราก็มีแพลนที่จะขยายการผลิตออกไปอยู่แล้วนะโดยปลายปีนี้เนี่ยเราจะเริ่มลงมือเกี่ยวกับการสร้างโรงเชือดไก่ที่พิจิตรขณะเดียวกันเราก็จะขึ้นโรงเชือดไก่เพื่อส่งออกที่อำเภอโพธารามที่จังหวัดราชบุรีนะอีกโรงหนึ่งเพราะฉะนั้นใน unit ของเราทั้งหมดเนี่ยมันจะเป็น3 complex ปัจจุบันเนี่ยเราก็คิดว่าเอาละเราก็ทำแค่100,000 ตัว ส่วนอีก2 complex ก็คือที่พิจิตรอีก 100,000 ตัว แต่เป็น domestic นะฮะแต่สามารถดัดแปลงจาก domestic เป็น export ได้ทันทีในการลงทุนอันนี้ ในขณะเดียวกันที่ลงทุนอีกจุดหนึ่งคือที่โพธารามนี่เป็นการลงทุนแบบ export ทั้งระบบ ซึ่งน่าจะขึ้นใกล้เคียงกันในปลายปีนี้นะ โรงอาหารสัตว์นี่เรามีการลงทุนไว้เมื่อ 2 ปีที่แล้ว แล้วก็มาเจอเรื่องโควิดเต็มๆทำให้มัน delay ไป นะก็ delay ไป ปีกว่าๆนะ จนวันนี้เนี่ยเราคาดว่าน่าจะผลิตได้ประมาณเดือนละ 40,000 ตันตามเป้าของเราเนี่ยจะเริ่มการผลิตได้ก็น่าจะเป็นเดือนสิงหาที่จะถึงนี้ที่อำเภอโพธารามราชบุรีนะฮะ คืออย่างนี้เรามีโรงเชือดทั้งหมดเนี่ย3 unit ที่เรา plan ไว้ unit ปัจจุบันเนี่ยมันเป็น unit domestic แน่นอน มันทำส่งออกไม่ได้ เพราะมันไม่มี license แล้วก็ไม่สามารถพัฒนาได้ด้วย เราคงขายในประเทศ ส่วนอีก unit หนึ่งที่จะขึ้นมาก่อนก็คือเป็น unit ที่พิจิตรอันนั้นน่ะช่วงแรกน่าจะเป็นการขาย domestic ก่อนทำ domestic ก่อน แต่สามารถพัฒนาให้เป็น export ซึ่งอาจจะมีการขอ license export ไว้แต่จะยังไม่ทำ ส่วนอีกโรงหนึ่งที่โพธารามเนี่ยตั้งใจไว้จะเป็นโรงงาน export โดยตรง อนาคตน่าจะครึ่งๆนะถ้าถามผมนะว่าเราคิด export กี่เปอร์เซ็นต์ก็กับทั้งหมดไม่น่าจะเกิน 50% อีก 50% ก็จะเป็นการขายในประเทศทั้งหมด เราต้องมี raw material raw material ก็คือลูกไก่ที่จะผลิตเป็นไก่ใหญ่เข้าโรงงาน วันนี้เราซื้อเขาอยู่ประมาณ 500,000 ตัวต่อสัปดาห์นะผมก็คาดว่าเราจะผลิตเองในส่วนที่เป็นฝั่งของพิจิตรเนี่ยนะเราจะไปขึ้น plant ที่นั่นนะน่าจะผลิตเองสัก 700,000 ถึง 800,000 ตัวต่อสัปดาห์ เพื่อใช้ทาง plant ที่นู่นและอีกส่วนหนึ่งก็จะ มาเผื่อไว้ใช้ใน plant ที่โพธารามราชบุรีที่เป็นโรงส่งออก ส่วนที่ยังขาดเนี่ยก็ยังจะใช้เป็นในระบบซื้ออิสระเพิ่มเติมเอาเมื่อในวันข้างหน้าเพราะฉะนั้นลูกไก่เนี่ยในอีกปลายปีหน้าเนี่ยคาดว่าเราน่าจะช่วยเหลือตัวเองได้ระดับหนึ่งแล้ว ปีนี้ที่เราทำเนี่ยเราเป็นการทำงานของปีหน้าทั้งนั้นเลยที่เราจะไปทำงานลงทุนไปจัดการเรื่องอะไรทั้งหลายแหล่รวมทั้งเรื่องของคนที่เราจะต้องไปจัดการเพราะที่นี่ให้ความสำคัญในเรื่องการบริหารจัดการบุคลากรนะเพราะว่าสิ่งสำคัญที่สุดก็คือ management เรื่องของคนให้ได้